เดี๋ยวความ นะวันนี้อะ คือตอนนี้เรา exclusive มากตรงที่ว่าเราไม่มีใครกวนเราเลยนะครับ เพราะเราปล่อยให้เจ้าของเขากลับไปก่อนแล้วเราก็ถ่ายคลิป <laughs> เราตื่นเร็วเวลามีคนดูนะครับ
เร็ว
หนึ่งสองสาม
เร็ว
ลมเย็นนะครับช่วงช่วงเย็นเย็น เอาเอาดอสุดๆ คือไม่มีเซเว่นอยู่แถวนี้เลยนะครับทุกคนน่าจะ ห่างจากนี่ประมาณสิบกิโล คืออยู่กลางป่าอ้อยป่ายางป่าอะไรเนี่ยไม่มีมีทุกป่าเลย
ดูทุกคนดูเดี๋ยว
ป่ายูคา
เข้าเข้าไปแบบโคตรลึกอะ
โอ้โหแล้วมันจะสวยไหมเนี่ย มันจะสวยปะ
ไม่รู้ว่า
คือดูในรูปมันก็สวย มันก็พอได้นะ
อืมอืม
แต่คือแบบว่า นี่มันเราไม่ได้เตรียมกับข้าวกับปลาอะไรมาเลยนะครับ
ไม่ต้องกิน
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเว้ยแล้ว เอามาแต่กระทะเอ้ยเอามาแต่เตาแก๊สอะ
หมอก็ไม่มี
หม้อก็ไม่มีเลยใช่ คือแบบผมพวกหมักหวังน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวอะคือแบบหากินแถวเนี้ย แต่คือโอ้แม่เจ้างานเข้ากูละละ
อือหือ เฮ้ย
ต้องมาดิ ตายตายแน่ เธอปะมาหาขุดมันกินอยู่แถวนี้ดีกว่า
เออ
หายแล้ว โอ้ย เฮ้ยมันอยู่ในสำนักงานปฏิบัติธรรมอยู่ เฮ้ยมันบอกมันถึงแล้วอ่ะ
ฮะ
มันบอกว่าถึงแล้วอ่ะ
นี่ปะลองเลี้ยวไปเหรอ เลี้ยวไปไหนวะ ลองไปดูไหมเฮ้ยมันเป็นรถขนดินนะ
รู้สึกแล้วล่ะ หมุนให้ตรง ใช้ความรู้สึกแล้วเฮ้ย หรือว่าเรามาถูกหรือเราผิดครั้งนี้
มันไม่มีอะไรเลยอะ
มีป้ายอะไรหน่อยไหม
ที่นี่บอกว่าแบบมาถึงแล้วนะคะทุกคนคือแบบ จี พี เอส บอกว่ามาถึงแล้วคุณสิริบอกนะคะ แต่ แต่ว่า
ไม่ใช่ไหมวะ กูว่าใช่
เฮ้ย มองหลงว่ะ
กูว่า ใช่ ใช่
ไปทางโน้นหรือทางนี้
นะ ทางนี้แหละ เป็นทางเข้า อืม ไม่มีอะไรกินจริงๆแน่ๆ
อืม
ต้อง
ต้องออกมา เธอขับดีๆลองมันขวนต้นไม้
เออดีสุดแล้วเนี่ย
เกือบหลงละ อีกนิดนึง
อืม
หมุดคือคือหมุดเขาอะค่ะจะอยู่จะอยู่ตรงหน้าปากซอยตรงถนนถนนแบบคอนกรีตอะค่ะแล้วก็
ไม่หมดอยู่หมดปากซอย
หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะหมุดแล้วเราก็ต้องเข้ามาทางถนนที่เป็นดินแบบเนี้ยค่ะเล็กๆแล้วก็เข้ามาเอง อันนี้ก็ลองเข้ามามั่วๆนะคะ
มีน้ำไหมน้ำแห้งปะเนี่ย
นี่นะ <laughs> พายเรือได้เฮ้ยมันได้อยู่มั้ง
ก็พอได้ งานเข้าไม่มีของกินเลย <laughs>
ไหน
อ๋อจริงๆมันมีไร่ดอกไม้แต่ดอกไม้มันยังไม่สวย เยอะ ถึงแล้วครับแต่ว่าอากาศยังร้อนอยู่นะทุกคนมันจะมี เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นทุ่งดอกไม้ด้วยแต่ดอกไม้เขายังไม่ยังไม่บานยังไม่อะไรอ่ะเป็นดอกแบบ เป็นดอกอะไรวะดอกสีเหลืองๆอะครับผมก็ไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะไปหาของกินก่อนนะเขาบอกว่า แถวนี้มีตลาดอะไรวะ คลองมะนาวอ่ะอยู่ที่อยู่ใกล้ๆเออ โอเคครับเดี๋ยวไปหาอะไร มากินก่อนเนี่ยเราอาจจะหลอยมะม่วงเขากินได้นะเนี่ยมีมะม่วงมีฝรั่งมีครบเลยเธอ มีกล้วยด้วยนั่นน่ะ เห็นปะ
เฮ้ยเธอมันมีตลาด
เออ
ของมะนาวกับตลาด ชาพยอมตลาดของมะนาวอะไร
ก็นั่นแหละตลาดคลองมะนาวคือที่เดียวกันเออไปเดี๋ยวไปที่นี่กันแหละ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบไม่ไหววะมันไม่มีอะไรกินนะ
โอเค
นี่ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย กินแค่อาหารเซเว่น ไป ย้อนแสง โอ้ยไม่ไหวว่ะร้อนอ่ะได้ของกินแล้วรีบรีบกลับดีกว่าวะ ไม่ไหวแล้วทุกคนร้อนชิบหาย
เออไม่ไหว
แย่
สภาพแบบร้อนมาก
สภาพแย่มาก
ร้อนมาก มาก
นึกว่ากล้องได้ยินเสียงไหม
ฮะ
คิดว่ากล้องได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
อืม กลับก่อนดีกว่าร้อน
นี่มันจะเห็นต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีทางไปทางโน้น
มันใหญ่อะ
แล้วก็ทางนี้เราก็จะเลี้ยวทางนี้ <laughs> ยาย
มั่วจริงๆมันมั่วมาก
แค่นี้แหละทุกคนขับตรงไปแล้วก็ถึงเลยค่ะ ไป
มีเสืออยู่สองตัว
เออ
นี่ลูก ไปถ่ายคลิปดิ
อ่ะถ่ายอยู่
เฮ้ย เสือ
สวัสดีครับ
เสือตัวที่หนึ่ง เสือตัวที่หนึ่งอ้าว
สวัสดีครับปู
กลัว
เอ้ยลายเสือจริงด้วยอ่ะ
เออมันเสือแต่มันเป็นเลื้อนนิดหน่อย
มาเนี่ย
โอ้โหมันจองละ
<laughs>
มันจอง หรือเราจะขนของเอาเรือเอาเอาเรือขนของข้ามไป <laughs> มันคัน โอ้มึงอะไปแกงหมาเด้อ
เล่นน้ำไหมน้อง เล่นน้ำเปล่า เล่นน้ำโชว์เปล่า <laughs> ลงเลย
แล้วนี่ไงเขามาแล้ว
<laughs> เห็นไหมมันร้อน
แต่ที่นี่เปเยอะมาก เดี๋ยวผมพาดูเป
อันนี้นะคะผลไม้
เปประมาณสามสี่
คือปักน้อยหนา ไปเลย ไปกางเต็นท์ตรงไหน เอาตรงไหน
หน้ากากก็ไม่ได้ใส่
และนี่คือ ที่กางเต็นท์ของเรานะคะ โอ้ยเหนื่อย ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ปั๊มเนี่ย
<laughs>
ว่าจะซื้อที่สูบไฟฟ้าก็ไม่ได้ซื้อสักที ไม่มีตังค์
เออ
ตังค์ไปทำอย่างอื่นหมด
<laughs> วันนี้เราก็เหมาลานนะคะ มีเรามาพักอยู่แค่ เต็นท์เดียว ว่าไงรวย หืม รวยรวย รวยรวย น้องเหมือนจะหน้าตาดุนะคะ แต่ว่าน้องไม่ดุนะ น้องแบบ น่ารักมาก แบบเล่น แบบ friendly มากเลยนะคะ
มันทำจะตาย อืม ไปเอาของเข้าเต็นท์ ของเข้าเต็นท์ก่อนค่อยว่ากัน เรียบร้อย นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ เสียค่า เสียค่าอะไรนะค่าเตากับค่าพัดลมอีกห้าสิบบาท
ใช่ ที่ค่าที่พักคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะเสียค่าเตาอันนี้ห้าสิบบาท เขาก็จะมีจานแล้วก็มีเอ่อ กระทะนะคะ กระทะกินหมูกระทะ แล้วก็เสียค่าเช่าพัดลมนี้ห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าเราไม่มีพัดลมเอง หรือว่าบางท่านไม่อยากใช้พัดลมก็ได้นะคะ แต่ว่าเราคิดว่าอากาศน่าจะร้อนมากก็เลย เช่ามาแล้วกัน ห้าสิบบาทกับเตาห้าสิบ ก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เดินลงมา
โดดเลย
โดดไล่ไปเอาชูชีพก่อน ไม่รู้มันลึกหรือตื้น น้ำเขียวนี้มันไว้ใจไม่ได้ น้ำสีเขียวๆเนี่ยมันอาจจะลึกไง
เออ เฮ้ยเราเล่นฝั่งนี้ เฮ้ยเราพายเรือไปก่อนก็ได้
ใช่ไง เดี๋ยวเอาเสื้อชูชีพก่อนไง
มีเสื้อชูชีพให้
มีนกหวีดด้วย
เฮ้ยลูกเรือกับเสื้อ
นกหวีดแตก
กล้าเป่าไหม
นกหวีดแตก
เออ แล้วเขาก็มีนี่นะคะทุกคน มันเป็นเหมือนที่เล่นอะไรวะเธอ
แต่
ตะกร้อแบด
แต่ก็แบดมินตันอะไรได้หมดเลย
<laughs>
แต่วอลเล่น่าจะเตี้ยไปนะ
ใช่
จริงๆที่นี่มันจะมีเนี่ยครับ ตรงเนี้ย เดินมา เนี่ยตรงนี้มันจะมีทุ่งดอกไม้ด้วย แต่ว่าดอกไม้เขายังไม่บาน
ใช่ น่าจะเป็นต้น เอ่อ ปอเทืองเนาะแล้วก็จะมี นู่นนะคะ ตรงธงสีเขียวๆอ่ะ จะเป็นแบบว่าทางเดินนะ ทางเดินแล้ว ถ้าแบบตรงนี้ดอกแบบดอกบานโตเต็มที่น่าจะสวยอยู่นะ แบบว่าเดินไปตรงสะพานตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูป
อืม อากาศร้อนนะ แต่ว่ามีน้ำ มีน้ำก็คือเท่ากับมีชีวิต
เออ เล่นเลยดีกว่า
ไปเล่นน้ำกันพายเรือก่อนไหม
เธอเดี๋ยวเธอโดดเดี๋ยวเธอโดดให้ดูดิ
พายเรือดีกว่า
<laughs>
พายเรือก่อน
พายเรือเหรอ โอเค
เรือคว่ำ
ดี
เออ
ๆ นั่งดีๆก่อน
เออ อ่ะเธองั้นเธอแกะเอาเธอเอาอันนี้มา เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยว
เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น เฮ้ยเธอมีหมาแอบมองเราอยู่
นั่นน่ะ
เออลงมา นี่มีปลาหน่อย ปลาน่าจะเห็นน้อย เอามา เออเหยียบให้ balance นะ เออ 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 มึงเหยียบให้ balance ดิเรือคว่ำมึงเหยียบข้างนึง เออ เออ รอด
อันนี้คืออะไร
ไม้พายไง เอาไป เอาไป อ่ะ อ่ะ คิดว่าจะรอดไหมอ่ะวันนี้อ่ะ คือตอนนี้เรา exclusive มากตรงที่ว่าเราไม่มีใครกวนเราเลยนะครับ เพราะเราปล่อยให้เจ้าของเขากลับไปก่อนแล้วเราก็ถ่ายคลิป <laughs> เราตื่นเร็วเวลามีคนดูนะครับ เวลามีคนแอบดูเวลาถ่าย เอ้ยเรือหมุนเนี่ย โอ้โหไปฝึกพายเรือคายักมายังไม่เซียนอีกเหรอวะ นี่ไงมีมีมีอีกท่าหนึ่งนะครับ มีอีกท่า ถ้าคิดว่าจะรักกัน เงียบไหมเนี่ย เว้ย <laughs> มึงอย่าเอียงซ้ายเอียงขวานะ อยู่ตรงกลางเข้าไว้ เออ เออ เวอร์ <laughs> ตากูบ้างเอา โอ้
<chuckles>
กลัวไม้พายได้ฟาดหน้ามึงวันนี้
<chuckles> ก็เลยว่าให้ถ่ายกล้องหน้าอ่ะอ่ะ
เออ เออกูว่าเมาเรือก็มึง
เออ เออ
เมาเรือแล้วยังจะเมารัก
สภาพ
คือ อ่ะนิ้วบังกล้องเลยเออเรียวไหมครับทุกคนคลิปนี้เรียว
<chuckles>
คือคลิปคือที่นี่อะครับ
ค่ะ
ผมว่าหลายๆที่ก็ทำแบบที่นี่ได้นะหมายถึงทำแบบประมาณนี้ไว้พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่บ้าน
อืม
นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแค่คลองเฉยๆเองทุกคน
อืม
แค่คลองเฉยๆเองแล้วก็ทำ หญ้าทำอะไรให้มันดีๆหน่อยนะครับแล้วก็ มีดอกไม้ขึ้นมาเรือชนท่าตู้ อ่ะเรานั่งคุยกันกลางน้ำดีกว่า มีแค่คลองแล้วก็เพิ่มดอกไม้เพิ่มอะไรไปนะครับเพิ่มไฟ ก็เรียบร้อยก็สวยงามอร่ามนะครับไม่รู้ว่าตอนกลางคืนน่าจะ น่าจะบรรยากาศดีตอนนี้เริ่มเย็นๆแล้วมันก็
มันมีมันมีไฟเปิดหรือเปล่าตอนกลางคืน
เราก็ไหวอยู่เฮ้ยทำไมผมพายแล้วมันหมุนวะ
เออ
เพราะผมเทพไง
ทุกคนดูที่ดูคลิปนี้ก็จะต้องรู้สึกแบบเมาเรือเหมือนกับเรา
ฝีพายอันดับหนึ่ง
<chuckles>
ทำไมมันพายไม่เหมือนเรือคายักเลยวะ เนี่ยเวลาจะเลี้ยวมันเลี้ยวยากยาก
โอ้โอ้ เอ้ยเรือคายักมันมีอันนั้นเปล่าสองสองฝั่งไงแล้วเราก็ไม่ต้องยกไปยกมา
แล้วเรือนี้แม่งเสีย balance ไม่ได้ด้วยเสีย balance ปุ๊บแม่ง
เอียงแล้วเนี่ย
คว่ำ เรียกท่าแล้ว
ยังไม่ถึงเลย ไปไปไปผูกไว้คืนปะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่น
กูยอมแพ้
เราจะไม่เล่นน้ำกัน
เราจะไม่มีคลิป
ปะไปเก็บดอกบัว
เรื่องมากไม่เคยเห็นเลย
เธอไปเก็บดอกบัว
ดอกบัวเหรอ
เออ
ไป อาจจะเลี้ยวไปได้ มึงจะมาว่ากันถึงดอกบัวกันแล้วเนี่ย
ดอกบัวสีม่วงเออ เวียนหัวแล้วเนี่ย
เออเวียนหัวปะ ลงเล่นน้ำกันดีกว่า
<laughs>
เชี่ย อ้าว ช่วยด้วย
<laughs> ลงน้ำ
กูยังไม่ลงกูต้องลงน้ำชัวร์ อ้าว
<laughs> ลงเลย
ตื่นไหม
เออไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ลุกไหม
ไม่ ตกไปเลย
แป๊บนึง ตะคริวขึ้นตูด โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยกูไม่อยากหงายหลัง กูเก่งไหม เขาชะกันกูยังรอดไม่ได้ โอ้ไหนดินวะเอ้าไม่เห็นมีดินเลย
ไม่ตกลงไปมันจะประมาณเอวเธออะ เก่งค่ะ
เกงเขียวเอาเกงเขียว โอ้ วิลึกตรงนี้ลึกถ้าไม่ใส่ชูชีพจะจม
อืม
ป้าเธอมาเล่นน้ำกัน
โอเค
โอ้ ลึก
อีจริงเหรอ
ลึก แบบขาไม่ถึงเลย ลึกลึกลึกประมาณกูว่าสามเมตรอัพ
เวอร์สองเมตรเนอะ
ไม่เวอร์
สองเมตรกว่า
เนี่ยขาเขายังไม่ถึงเลยเขาเขาสูงร้อยเก้าสิบอ่ะ
<laughs>
บรรยากาศดี
เอาแรงๆนะ
แรงๆแบบไหนวะ
โดดแรงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาถ่าย
โดด โดดแบบมึงอะนะ
เออเดี๋ยวเขาถ่ายน้ำรอ <coughs> หนึ่ง สอง
เฮ้ยถ่ายกูกระโดด
เออ อ่ะถ่ายเลย
ใช่อะไรกูไม่กล้าโดด หนึ่ง
สอง
สองอ่ะเย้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 
อ่ะติดติด
ไม่กล้าโดด
เร็ว
หนึ่งสองสาม ว้าย
เร็ว
อ่ะหนึ่ง สองสามกั้นหายใจนะ อย่าหายใจก่อนหัวโผล่ขึ้นมานะ นี่แค่นี่แค่กระโดดให้ไม่ให้สำลักนะเนี่ยมึงจะว่ายน้ำเป็นตอนไหนวะ ไป ชิบหายมันหายใจ นั่นไง <laughs> กูบอกว่าอย่าหายใจ อย่าหายใจเวลา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ่ะปล่อยตัวก่อนปล่อยตัวปล่อยตัวเลยมันมีชูชีพมันไม่จม ปล่อยตัวก่อน เออ ตั้งสติดีเวลากระโดดอ่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> บรรยากาศดีครับทุกคน แต่ผมโดดน้ำไปสองสามรอบแล้วนะครับ โดดน้ำไปสองสามรอบ เอาเอาเอาไอ้นี่จะรอดไหมเนี่ย ค่อยๆว่ายไปเออบรรยากาศดีมากครับ ตอนเย็นๆนะ อืมโอเคอ่ะทุกคนแล้วผมเช่ามาผมเหมือนเหมาลานด้วยนะครับอืม บรรยากาศดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร้านรู้กับตลาดลงเกลือต่อเออเดี๋ยวเจอกัน ตอนอีกทีตอนกินหมูกระทะเลยนะกันนะครับอันนี้ไปซื้อหมูหมูมาจากตลาดนะครับแล้วก็อุปกรณ์เช่าเขาเอานะครับ นี่เป็นยังไงโอ้อากาศดีครับ มาเดี๋ยวเขาจะกระโดดอีก เดี๋ยวเขาจะกระโดดอีก ไปพอแล้วคลิปอ่ะ เดี๋ยวค่อยกินข้าวค่อยถ่าย ในห้องน้ำนะครับ อืม
มีบนมาแล้ว มีบน มีบนเหรอ มีบนเหรอคะ มีบน
อืมมันเราพามาดูอีกตัวหนึ่ง ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่ง มาดู
เอ๊ะไม่ไหว
เข้ามาดู มาเร็ว
ไม่ไปไม่ไป
หน้ากล้องกัน
เนี่ยก็บอกว่ามันฝุ่นมันฝุ่น
หน้ากล้องกับหลังกล้องให้เหมือนกันหน่อยเด้
แล้วก็บอกว่ามันฝุ่นเนี่ยไม่เคยสนใจไม่เล่นแต่โทรศัพท์อะ
ก็ไม่อยากก็อยากเล่นบ้างไม่ได้ไง
บ้างอะไร ต้องกินเนี่ยนะ เล่นไปโทรศัพท์อะเล่นให้มันอิ่ม
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดูครับ หน้ากล้องกับหลังกล้องไม่เหมือนกันนะครับ
ดูไปเถอะ
นี่นะครับ โอ้โห กลางคืนอันมืดมิด สวยนะครับผม วิวล่ะครับ
<laughs> เกือบไม่ได้กินนะเกือบชอบทั้งหมด
เมื่อกี้เด็กกูน่าจะถ่ายรูปตอนมึงล้มอยู่ข้างล่าง <laughs>
แม่แล้วก็ไม่ช่วยด้วยนะคนก็ยังเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์ต่อ
อ่ะอ่ะก็นี่ไงรีวิว
เมื่อกี้ไปเอาจานมาบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยจริงเลยเธอไปเอาได้ไหมพอเราลุกไปเอาแล้วก็แบบลื่นล้มอ่ะแล้วมันก็ไม่ไปช่วยด้วยทุกคน มันก็นั่งอยู่ตรงนี้ที่เดิม
ฟ้องฟ้องมีใครฟ้องยอดวิวถึงพันไหม <laughs> ฟ้องอ่ะ ไหนอะอาหารเข้าปากแล้วอารมณ์ดีดิ อาหารเข้าปากแล้วอารมณ์ดี ไหนไหน เอาเร็วกิน ข้าจะพริกหมูต่อเร็วๆ คนอื่นกินหน้าอะไรนี่กินแบบว่ามึงจะยัดเข้าเข้าถูกจุดไหมเนี่ย เปื้อนปากแล้ว ลมเย็นนะครับ ช่วงช่วงเย็นๆเนี่ยลมเยอะลมเย็น แต่กลางวันนี้ต้องหาร่มหน่อยเพราะร้อนมาก นะ
ตอนเรามาก็เย็นแล้วนะ
ใช่ ช่วงเย็นๆน่ะ อากาศดีครับ อือหือ อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวผมพวกผมกินข้าวกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพักผ่อนแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปลาดลูกกับ ตลาดโรงเกลือปะ ไปครับ
เออมันน่ากลัวมากเลยอะ
อืม
มันเหมือน
ลมแรงแล้วถ่านมันร้อนนะครับ
จะล้ม <laughs> โต๊ะไม่ค่อยแข็งแรง
เดี๋ยวได้กินก่อนแล้วถ่านหมด ลมเป่าถ่านไหม้แล้ว ไป นะครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อย่างที่บอกแหละ เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ แล้วก็เจอกันตอนพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยครับ ตอนนี้เหนื่อยมากก็จะพักผ่อนก่อน แล้วก็วันที่ สิบสอง พรุ่งนี้รถน่าจะเยอะแน่ๆเลย ก็เตรียมตัวพักผ่อนให้เต็มที่ เตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่รถจะติดมหาศาลบานตะไทยนะครับ โอเค ผมขอตัวนอนก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบห้านาทีนะ ที่นี่สว่างเร็วมากทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นหน้าร้อนนะครับ แล้วก็แดด แดด แดดขึ้นเร็ว พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนเย็นมาก แต่ว่าตอนกลางวันร้อนมากเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ ถ้าแนะนำใครที่จะมาก็ ผมว่าแนะนำมาประมาณ มากลางประมาณช่วง สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นกำลัง โอเคนะ หาไปที่อื่นก่อนก็ได้ ไปตลาดโรงเกลืออะไรก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยย้อนกลับมาพักที่นี่ แต่ตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าผมจะไปลาลูแล้วก็ไปตลาดโรงเกลือต่อ ก็เลยเดินทางมาที่สระแก้วแล้วก็มาพักเข้าพักที่นี่เลยนะครับ เช็คอินหลังเที่ยงบรรยากาศดีมากเลยทุกคน แต่ว่าถ้าทุ่งดอกไม้มันมีดอกไม้มันก็จะดีนะ แต่ว่าผมมาไม่ทันตอนช่วงดอกไม้บานนะครับ ก็คลิปนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะลาแล้วนะครับ ผมจะลาแล้วเดี๋ยวจะเก็บของกลับแล้วนะ เช้าแล้วเดี๋ยวต้องไป เอ่อ โรงเกลือกับลาลุต่อ ก็อาจจะแบ่งแยกเป็นคนละ part part ไปเลย อาจจะคลิปมันอาจจะยาวไปนะครับ ก็แบ่งกันเป็น part แล้วกัน แล้วก็แบ่งตัดด้วย จะได้ไม่ต้องตัดหนัก เพราะช่วงนี้ก็กลับไปก็ไม่ว่างเหมือนเดิมนั่นแหละ กลับไปทำงานทุกคน อันนี้กลับบ้านก็แวะเที่ยวซะหน่อยนะครับ อืม พักผ่อนหย่อนใจ ใช้เงินไม่เยอะนะ รอบนี้ผมมาพักก็เสียค่าที่พักสามร้อยเองทุกคน แต่หนักไปที่ค่าน้ำมัน <laughs> ค่าน้ำมันแพงมากครับ ค่าน้ำมันมาก แต่ว่าค่าน้ำมันมันต้องจ่ายอยู่แล้วไง เพราะว่าเรากลับบ้านเนาะ แล้วก็เน้นแวะพักเอา มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปด้วยนะครับ ได้เจอครอบครัวด้วย ได้เที่ยวด้วย มันก็คุ้มค่ากับการเดินทางนะครับ วันนี้รถติดแน่ วันที่ สิบสอง เมษายน หนัก ไป เดี๋ยวผมเตรียมตัวอาบน้ำแปรงฟันก่อน ง่วงอยู่เลย <laughs> เสียงปืน ไป อากาศเริ่มร้อนแล้ว จะได้รีบไป
กินหมดแล้ว
ไปไปดิ
ไป
หมดละ
เอาไปล้างที่ไหน
เอาวางไว้ซิงค์ล้างจานเขาบอกเดี๋ยวเขาล้างให้
ไหน
นู่นนะ
เกยแท้
ไกลดิ ก่อน โอเคครับ กำลังจะเตรียม อ่า ตอนนี้ออกจากที่อะไรนะ เอ่อ คุ้ม
คุณเหรอ
ขุนทดแล้วนะ โอเคที่นี่ก็โอ้โหเกินคาดนะผมว่าผมว่าเกินคาดจริงๆผมไม่ได้หวังอะไรมากกับที่นี่ก็คือแค่แบบกะมานอนแบบพักๆเฉยๆแต่ว่าโอ้ เออกลายเป็นไปไปมาบรรยากาศมันดีนะครับทุกคน คือมันอยู่กลางทุ่งไร่ไร่อ้อยไร่มันเนี้ยแล้วลมมันพัดตลอดก็เย็นสบายนะตอนคืนแต่กลางวันนี่โอ้ไม่แนะนำให้มามาตอนกลางวันนะโคตรร้อนแบบร้อนมากอ่ะ
ร้อน
ก็สระแก้วนะทุกคนสระแก้วก็ร้อนเป็นปกติแล้วคือต้นไม้ไม่ค่อยมี
อืม
เพราะว่าเขา เขาทำ เขาทำการเกษตรแบบ เกษตรเชิงเดี่ยวเยอะเกินไปแบบโอ้โหมีแต่อ้อยมีแต่มันคือ
ก็อยู่ค่ะ
อากาศอากาศไม่ค่อยถ่ายเทอ่ะแบบมันร้อนมากก็เลยว่าจะนี่กำลังจะเดินทางไป ตลาดโรงเกลือแล้วก็ละลูนะครับแต่ละลูเห็นเขาบอกเห็นพี่ที่เขาอยู่ที่นี่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยอลังการเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่ามันก็ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วก็มีคน คนแถวนั้นนะทำลายแล้วก็ เอาไปทำพื้นที่การเกษตรเยอะมากแต่ว่าก็จะลองไปดูแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดก่อนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันที่ตลาดโรงเกลือแล้วก็ร้านรู้เลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายถนนไม่ค่อยดีมันจะเมาบ๊ายบายครับ